สวัสดีค่ะ หลินจาก AccRevo นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนค่ะ มาทำความรู้จักแล้วก็มาทำความเข้าใจนะคะ เกี่ยวเรื่องของการกำหนดสิทธิ์ของ User ค่ะ บนตัวระบบใหม่ของเราที่ชื่อว่า AccRevoX นะคะ ถ้าคุณคือเจ้าของธุรกิจค่ะ ที่มีบริษัทหลายบริษัท หรือว่าจะต้องมีการจัดการนะคะ บริษัทในรูปแบบของเครือ แล้วก็มีพนักงานนะคะจำนวนมากที่ต้องเข้ามาทำงานร่วมกันบนตัวระบบ AccRevoX นะคะ วันนี้จะต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวเรื่องของการแยกสิทธิ์ของพนักงานกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในเรื่องของการตั้งค่า แล้วก็ทำความรู้จักนะคะ เกี่ยวเรื่องของสิทธิ์แต่ละ User บนตัวระบบ AccRevoX กัน เรามาทำความเข้าใจนะคะ เกี่ยวเรื่องของตัวระบบ AccRevoX กันก่อนนะคะว่าตัวระบบ AccRevoX เนี่ยคืออะไร แล้วก็จะเข้ามาช่วย support ด้านการทำงานให้กับผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจอย่างเราๆอย่างไงได้บ้างนะคะ บนตัวระบบ AccRevoX นะคะ เขาจะเปรียบเสมือนกับแผนกการเงินออนไลน์ค่ะ ที่จะเข้ามาช่วยจัดการนะคะ ติดตามสถานะทางการเงินของธุรกิจ ทั้งในเรื่องของ dashboard การจัดการเอกสาร และที่สำคัญค่ะ เขายังเป็นตัวช่วยนะคะ ให้ผู้ประกอบการสามารถส่งเอกสารทั้งหมดนะคะ ให้กับทางนักบัญชีแบบออนไลน์ได้ด้วยค่ะ ซึ่งเดิมนะคะ เราอาจจะคุ้นเคยกันในชื่อของตัวระบบ AccRevo Assistant นะคะ จริงๆแล้วตัวระบบ AccRevoX ตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวระบบที่เราอัปเกรดขึ้นมาค่ะ จากตัวระบบ AccRevo Assistant เดิมนั่นเอง แต่เป็นการอัปเกรดขึ้นมานะคะ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกนะคะ แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นในด้านการทำงานให้กับผู้ประกอบการมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ เราไปดูในเรื่องของการกำหนดสิทธิ์ด้านการใช้งานกันนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการกำหนดสิทธิ์ด้านการใช้งานตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่สำคัญค่ะ ที่เราได้เพิ่มเติมเข้ามาบนตัวระบบ AccRevoX ค่ะสำหรับการตั้งค่าสิทธิ์ของ User นะคะ บนตัวระบบ AccRevoX เราได้มีการแบ่งเลเวลนะคะ ออกเป็น สอง เลเวลด้วยกัน เลเวลที่หนึ่งนะคะ เป็นการแยกตามแผนกค่ะ เราสามารถที่จะแยกนะคะ พนักงานเข้าในแต่ละแผนกได้นะคะ โดยเราได้แบ่งออกไว้ทั้งหมด สี่ แผนกด้วยกัน ก็คือจะเป็นในสิทธิ์ของตัว Owner นะคะ เจ้าของบริษัทที่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทั้งหมดนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นในเรื่องของ Finance นะคะ หรือว่าทางฝ่ายการเงินที่จะเข้ามาจัดการเอกสารทางด้านการเงินค่ะ ส่วนที่สามนะคะ ก็จะเป็นในฝ่ายของเซลล์นะคะ หรือว่าฝ่ายขายนั่นเอง ที่เราจะเข้ามาเปิดเอกสารใบเสนอราคา หรือว่าใบแจ้งหนี้ค่ะ และก็ส่วนที่สี่นะคะ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นของฝ่ายสั่งซื้อค่ะ ที่เราจะต้องมาจัดการเอกสารสั่งซื้อ หรือว่ารับสินค้าต่างๆ บนตัวระบบ อันนี้ก็จะเป็น สี่ แผนกนะคะ ที่เรามีการจัดเตรียมไว้ให้สำหรับการใช้งานบนตัวระบบ AccRevoX ค่ะสำหรับเลเวลที่สองนะคะ นอกจากที่เราจะแยกจากแผนกแล้ว เรายังแยกจากสิทธิ์ของการเข้าถึงข้อมูลด้วยค่ะ โดยเราได้มีการแบ่งเลเวลนะคะ ออกไว้ทั้งหมด สี่ เลเวลเช่นเดียวกัน ก็คือในเลเวลของ Owner นะคะ ที่เข้าถึงข้อมูลทุกอย่างบนตัวระบบได้ เลเวลถัดมาค่ะ จะเป็นเลเวลของ Manager นะคะ ที่สามารถที่จะจัดการเอกสารอนุมัติรายการ และก็จัดการในเรื่องของตั้งค่าต่างๆ บนตัวระบบค่ะและก็เลเวลที่สามนะคะ ก็จะเป็นในฝั่งของ Operator ค่ะ ที่บางทีนะคะ เราอาจจะอยากให้พนักงานเข้ามาเพื่อ create เอกสารเท่านั้น ไม่อยากให้อนุมัติรายการนั่นเอง แล้วก็เลเวลสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเลเวลของ Viewer ค่ะ ที่จะมีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลแค่การเรียกดูรายการเท่านั้น ไม่สามารถสร้างเอกสารนะคะ บนตัวระบบได้ ซึ่งเดี๋ยวในท้ายคลิปนะคะ เราจะมีตารางสรุปขึ้นให้ดูอีกครั้งนึงค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการกำหนดสิทธิ์นะคะของแต่ละ User บนตัวระบบ AccRevoX นะคะ ซึ่งถ้าสมมติเราอยากที่จะทำการตั้งค่าหรือว่าเพิ่มพนักงาน เราก็สามารถดำเนินการได้ง่ายมากๆค่ะ โดยไปที่เมนูตั้งค่านะคะ แล้วก็เลือกที่ตั้งค่าบริษัท กดเลือกเพิ่มผู้ใช้งานค่ะ และเราก็สามารถที่จะเพิ่มนะคะ User ของพนักงานกำหนดสิทธิ์การทำงานบนตัวระบบ และกดบันทึกได้เลยค่ะ นอกจากการตั้งค่าสิทธิ์ของพนักงานบนตัวระบบ AccRevoX แล้วนะคะ เรายังมีการเพิ่มฟีเจอร์อื่นๆอีกด้วยนะคะ ติดตามรับชมกันในคลิปหน้าค่ะ ใช้ AccRevo ก็ work ได้ทุกที่มาเปลี่ยนธุรกิจของคุณไปสู่ดิจิทัลกับ AccRevo ค่ะ